รู้ไหมประมูลรถกับ เอส ไอ เอ เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณ ครับก็อย่างที่คุณผู้ชมนะครับเข้าใจกันนะครับด้วยสภาวะวิกฤตตอนนี้นะครับทางสยามอินเตอร์การประมูลของเราเนี่ยจัดประมูลออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเลยผมขออนุญาต ใส่ผ้าปิดปากนิดนึงนะฮะ ที่สำคัญนะครับเรามีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับเพียงนะครับคุณผู้ชมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมมั่นใจเลยว่าง่ายสะดวกและก็ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่ลูกค้าประมูลรถผ่านระบบออนไลน์และชำระเงินทั้งหมดแล้ว ให้ลูกค้าส่งเอกสารการโอนเงินมาที่ ไลน์ แอท เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อยืนยันการชำระเงิน จากนั้นให้ลูกค้าติดต่อแสดงความจำนงเพื่อใช้บริการจัดส่งกับทีมงานที่ ไลน์ แอท เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ลูกค้าต้องแจ้งที่อยู่ให้ชัดเจนเพื่อที่ทีมงานจะได้ทำการประเมินระยะทาง และสรุปค่าใช้จ่ายในการจัดส่งให้ลูกค้า ทีมงานจะดำเนินการจัดส่งตามที่อยู่ที่ลูกค้าแจ้งไว้ หลังจากที่มีการส่งหลักฐานการโอนเงินค่าจัดส่งจากทางลูกค้า
อันแน่ขั้นตอนง่ายแสนง่ายใช่ไหมล่ะครับก็นะครับประมูลรถออนไลน์กับสยามอินเตอร์การประมูลพร้อมบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ